เรามาพูดถึง relationship หน่อยดีกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและพีพีอยากรู้ว่าไอ้ relationship ตอนนี้มันมันเป็นแบบไหน
ในความสัมพันธ์แบบ พี พี สำหรับผมอะผมผมมี พี พี คนเดียว คนที่เข้าใจเข้าใจเราและผ่านการเดินทางที่ที่มันพิเศษมากขนาดนี้แหละหมายถึงว่าผมรู้จัก พี พี ตั้งแต่ผมอายุ สิบหก เรารู้จักกันเริ่มต้นจากการที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยเราเจอกันในที่เรียนพิเศษแล้วเราก็แปลกมากคือผมกับ พี พี แบบสนิทกันเร็วมากในระยะเวลาแบบเดือนเดียวอะไรเงี้ยเราสนิทกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนสนิทโรงเรียนมปลายกันมานานอะไรเงี้ยพอเรามีโอกาสได้เข้านาดาว ได้เข้ามาเล่นซีรีส์รักสุดใจหรือว่าในช่วงที่เขาทำ artist development อะไรเงี้ยที่เราจะอาจจะต้องไปเรียน acting ต้องไปทำนั่นทำนี่ออกงาน พี อาร์ ต่างๆอะไรเงี้ยครับเราก็จะเป็นคนที่อยู่ใน generation เดียวกันที่เรามีโอกาสได้ทำอะไรพวกเนี้ยไปพร้อมๆกันตลอดอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เหมือนกับว่าจริงๆแล้วสำหรับผมทั้งตัวเราใน part ของคนคนหนึ่งกับตัวเราใน part ของการทำงานตรงเนี้ยบวกกับตัวเราในฐานะของคนที่มากกว่าเป็นแค่เพื่อนหมายความว่าเขาเราเขาเข้าใจสิ่งที่เราคิดเข้าใจ perspective ของเราเข้าใจมุมมองของเราอะไรเงี้ยเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดของเราอะไรเงี้ยพอเขาสนิทกับที่บ้านผมเขาก็จะแบบไปมาที่บ้านผมพ่อผมก็จะบอกว่าเขาเป็นเหมือนลูกของป๊าป๊าอีกคนนึงอะไรเงี้ยความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันมีเขาคนเดียวอะไรเงี้ยที่เราแบบโอ้มันมันดูบังเอิญไปหมดเลยในแต่หลายๆ
อืม
aspect ที่สุดท้ายแล้วเราอยู่ใกล้กันมากเราสนิทกันมากเขาเข้าใจเราไปหมดแล้วเราก็ร่วมเดินทางเติบโตมาตั้งแต่วันนั้นอะไรเงี้ยจนมาถึงวันนี้ บี เค พี พี Project อาจจะจบไปแล้วแต่หมายถึงว่าเราก็ยังทำงานอยู่ร่วมกันมีอะไรแล้วก็ยังปรึกษากันคิดถึงกันคิดเผื่อกันตลอดอะไรเงี้ย
อืมพี่อยากรู้ว่ามิติของ love ของ Billkin น่ะมันเป็นยังไง
ความรักสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือมันคือความสุขอะครับหมายถึงว่าการที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราเราต้องมีความสุขที่จะได้ทำมันแล้วมันก็ drive ความสุขกลับมาให้เราที่เราจะได้รู้สึกรักมันอะไรเงี้ยผมผมผมไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของรักที่มัน
อืม
suffer อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าถ้ามันเป็นแบบนั้นนะเราอย่ามีมันดีกว่าอะไรเงี้ยความรักทุกทุกรูปแบบอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นความรักของครอบครัวของเพื่อนหรือว่าของของคนที่เป็นคนรักเราเราต้องหาจุดที่สุดท้ายแล้วเราเราต่างมีความสุขแล้วก็สบายใจในการที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นั้นๆเลย
suffer เวลามัน suffer มันเป็นยังไง
ผมว่ามันเหมือนการที่มันไม่เข้ากันนะผมว่าทุกๆคนมันจะมีวิธีการมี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 แนวคิดมีมุมมองของตัวเองที่มันไม่เหมือนกันนะความรักของผมมันคือการ support มันคือการ support ทุกๆคน support ในที่นี้ของเราเราเราไม่ได้เอา perspective ของเราไปไปวางอยู่บนตัวเขาแต่แต่เราเราเราดูว่าเขาเป็นใครเขาทำอะไรเขาอยากทำอะไรแล้วเรา support ให้เขาทำในแบบของเขาแล้วเขาก็จะได้ภูมิใจกับสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาทำจริง